สวัสดีครับผมวันนี้เรามาดูการไล่รถระหว่างโฟก ดาดฟ้ากับอ๋อง
อ๋อง
อาปาตังก้านะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามากันนะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองน้ำที่ไหนที่หนึ่งนี่แหละนะฮะก็ พามาแล้วครับ ตอนนี้เขากำลัง ขับมากันอย่างเต็มแรง ขับมาเต็มแรงมากเต็มแรงสุดๆไปเลย ขับเต็มแรงสุดๆไปเลยครับ คุณคิดว่า ยังไงเนี่ย
ลอยก็ดี
เดี๋ยวผมจะไปตามไปจากนั้นนะครับผม ตามมาครับ และนี่คือความบ้าคลั่งของพวกเขา
ก็บ้าคลั่งมากเลย
เราจะแข่งกันอีกรอบหนึ่งซึ่ง รอบสนามใหญ่ๆมาก ก็เขาขับไล่กันนะครับสองคันเราดูกันต่อดีกว่า ครับ ดูสิครับดูผมทำเหี้ยอะไร
ยังบ่ายพวกเหี้ย สาวคนบ่าย ติดยาติดยาเลยเฮีย
มาแล้วมาแล้วครับวันนี้โฟกดาดฟ้าครับผม โอ้โห
เฮ้ยไปตะเบียนหลุดใช่ไหม
ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ มาแล้วฮะสองคันฮะ เขาขับกันเต็มแรงมากเลยครับ เขาขับมาจนบางคนรถหลุดทีเดียวแล้วเรา จะไปดูผลลัพธ์กันนะฮะ จอดครับ
โอเค ทำไมพวกเขาถึงไปกันได้ครับทางแบบนี้
คุณฟอยคิดว่าไงกับเรื่องนี้ฮะ
ผมว่าเขาบ้านะ จะทำแบบนี้ได้
คุณฟอยเป็นเหี้ยอะไรครับ
รถล้มครับ
นะครับ
ผมก็เป็นแบบเขากันนี่แหละครับ
เลยแขนครับ
แต่รถล้ม
เข้ามาแล้วครับ ผมเกรงว่าเขาจะตกคลองมากเลย
มาแล้วครับ นี่เน้นแมนอย่างเดียวเลยครับผม
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาก่อนดีกว่านะฮะ คุณโฟกเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับรถคันนี้ใช้ได้นะฮะ ข้างเท้าหายไปเลยข้างหนึ่ง นั่น
แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันคือบางคนนะฮะ
รถแรงครับ
รถคุณหนอง ไปแล้ว
รถในพัฒนาดำๆอ๋อ
ผมคนรถคุณหลุดนะครับ ใครสอนคุณแปะป้ายเชียวอย่างนี้เนี่ย
พ่อผมนี่แหละครับ
รถ เยี่ยมไปเลยครับ
เดชา
คุณโฟงรู้สึกไงกับงานนี้ครับ
เยี่ยมเลยครับวันนี้ก็เป็นงานที่ฤดูกาลฤดูร้อนนะฮะสุดยอดเลย
ครับเป็นฤดูกาลที่ซีซั่นที่4แล้วครับครับครับ คุณน้องครับ
ที่ผมก็ไป
ครับ
วันนี้ได้ที่สองครับผมวันนี้เราที่หนึ่ง
ที่2
มารางวัลเก็บคะแนนไงครับ
ปิดรายการครับ ก็อันนี้รายการของเรา ก็ปิดลงแล้วนะครับ FFF เรมันจอห์นสันครับผม
สบายฮะ
กราบสวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ